สวัสดีครับผม Mizuki47 วันนี้จะพามาดูความบั๊กของเกม naruto ตอนนี้ผมเจอบั๊ก ตัวละครเปลี่ยนท่าทุกวัน คุณฟังไม่ผิด naruto มีเยอะมากคือผมเล่นมาประมาณ 3-4 วันละตอนนี้ผมเจอบั๊ก 3-4 วันละ ก็คือ naruto มันจะมีร่างแล้วก็ท่าต่างๆโผล่ออกมาทุกวัน ชูซุยก็เหมือนกัน ชูซุยก็เหมือนกันแล้วก็จะมีคาคาชิ แล้วก็มินาโตะ แต่ซาสึเกะกับ ซากุระ มีเป็นบางตัวนะมีอยู่ประมาณ 3-4 ตัว naruto มีประมาณ 3-4 ตัวที่มีท่าใหม่ปนเข้ามา แล้วมันไม่ใช่ท่าใหม่ที่เป็นท่าใหม่ที่เราต้องเล่นทุกวันนะมันเป็นท่าใหม่ที่สุ่มขึ้นมาทุกวัน คือสรุปง่ายๆตัวละครที่สุ่มท่าขึ้นมามันจะมีอยู่ประมาณ เกือบ 20-30 ตัว ประมาณเนี้ย คือเยอะมากเยอะแบบ ผมสมมติว่าผมเล่น ตัวของเมื่อวานใช่ไหมผมรู้สึกผมชอบท่ามากเลยพอมาวันเนี้ยอ้าว naruto เปลี่ยนท่าไปแล้วอ่ะ อย่าง เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในเกมว่า naruto มีท่าอะไรบ้างซาสึเกะมีท่าอะไรบ้างภาคที่ว่ามันไปสู้กันบนดวงจันทร์อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกม ไป มา อันนี้ผมจะให้ดูคร่าวๆกันนะเอาเป็นท่าโจมตีของ naruto ก่อนตัวนี้จะเปลี่ยนท่าทุกวันเลยนะ วันหนึ่งเปลี่ยนอยู่ประมาณ5 skill 5-6 ท่าประมาณเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูท่าโจมตีก่อนมา ท่าโจมตีปกติธรรมดา เห็นไหมแตกต่างกับของคุณเลยนะมันจะมีเอฟเฟกต์ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ มุมมองผมกดไม่ค่อยโดนวะ นี่หมัดเซียนหมัดเซียนหมัดล่างเซียน เดี๋ยวเรามาดูบนบ้าง ใน ไง ท่ามันเปลี่ยนทุกวันนะ ไม่ได้ท่าโจมตีนะแต่เป็นท่าคอมโบ เดี๋ยวนะให้ดู อันนี้เอาลงล่างบ้าง นี่เป็นไง ต่อไปท่าทางซ้ายซ้ายกับขวานี่เหมือนกันนะผม ก็เลยใช้แค่ข้างเดียวพอ นี่ประมาณนี้ มาเดี๋ยวเรามาดูท่าที่ผมบอกว่ามันเปลี่ยนทุกๆวันดีกว่ามา ก่อนอื่นเอาท่าธรรมดา เอ้ย เดี๋ยวนะอันนี้ต้องอยู่ใกล้ๆ นี่อันนี้ท่าหนึ่ง เพราะถ้าเราไม่ได้กดชาร์จใช่ไหมเรา เดี๋ยว
あとは好きにしろ。
นะมันจะบักเปลี่ยนท่าไปเรื่อยๆ เอาช่างมันไปเดี๋ยวเราไปดูท่าธรรมดากันก่อน อย่างแหลกเลย บางวันนะมันพุ่งกันไปเป็น10-20ตัวเลยนะ แบบกระสุนวงจักรไป บางวันก็มีท่าของ6 หาง7 หางออกมา เรามาดูด้านซ้ายบ้าง นี่ประมาณนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอีกท่าหนึ่ง ประมาณนี้ นี่เป็นไง เป็นไงมีสัตว์หางด้วย มันต้องต่อยก่อนเหรอ นี่ เอ๊ะเดี๋ยว โอ้ย มาจากไหนกันวะ เห็นไหมท่ามันเยอะมากเลย เดี๋ยวมันต้องต่อยกัน เสียงอะไรเมื่อกี้ เห็นไหมท่ามันเยอะมากอันนี้บั๊กนะผมบอกก่อนนะว่ามันบั๊ก นี่โอ้โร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  ไปโอ้ เห็นไหม ท่าไม่เคยเหมือนกันเลยนะจู่ๆมันจะพุ่งออกมามันก็พุ่งออกมาโอ้แหลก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 เฟรมหายเฟรมหาย ดูเห็นไหม ท่ามันแบบมันจะอะไรมันก็มาเองอ่ะ เห็นไหม นะ
あとは好きにしろ。
จะท่าอะไรมันก็มาเองอ่ะมันโอ้โห เดี๋ยวเรามา เอาจริงๆมันมีอีกแหละแต่ช่างหัวมันเถอะ มาเดี๋ยวเรามาดูซากุระบ้าง
任せて。
ซากุระอันเนี้ยมันจะพิเศษตรงท่าใช้อีกท่าหนึ่ง อันนี้จะ มีท่าเดียวนะตรงเนี้ยแต่ว่าอีกอันหนึ่งอ่ะไม่มีท่าเดียวอันหนึ่งมีหลายท่าเลย มา นี่ไง อันนี้ต่อยธรรมดา นี่ดึงตึงไว้ อันนี้กระถาน้ำดาวกระจาย นี่ไง ของซากุระไม่ค่อยมีอะไรนะเด่นๆอ่ะ จะไปท่าต่อยตีซะมากกว่าเด่นๆ อ้าวบัก <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ นี่ ไง เดี๋ยวมาดูท่าซาสึเกะบ้าง นี่ฟัน มันฟันประมาณ 5-6 ครั้งนะ แต่อันนี้เมื่อกี้ผมกดไม่ทัน
燃え尽きろ。
อันนี้พุ่งทะยานเข้าไปเลย นี่ กดไม่ค่อยโดนวะ ถ้าต่อยตีก็เหมือนเดิมไหมสำหรับผมมันน่าจะเหมือนเดิมไหมผมจำไม่ค่อยชัดวะ อันนี้อีกท่าหนึ่งใช่ไหม ลองล่างดิ นี่เทวีสุริยา ลองข้างดิ <coughs> นะลองบน หืออย่างเท่อะ โคตรเท่ครับ เดี๋ยวเรามาดูร่างใหญ่กันบ้าง ของซาสึเกะไม่มีอะไรอยู่แล้ว เพราะมันเป็น ซูซาโนโอแต่ของ naruto มันมี ไม่เยอะหรอก เดี๋ยวนะ เอาจริงผมอัดคลิปไว้อยู่นะ ที่ว่ามันตัวบั๊กแล้วตัวมันใหญ่เลยหลังจากใช้ท่านี้เดี๋ยวผมจะ เอามาให้ดู เดี๋ยวผมจะใส่ในคลิปนี้ให้ดู เดี๋ยวเรามาดูท่าไอตัวที่มันเรียกก้าวหางออกมาดีกว่า มันมีท่าเท่มากผมชอบนี่ นี่ดูนะดูนะ วิ่แยกร่างสัตว์หางนี่ เป็นไงโอ้โคตรเท่ครับ โคตรเท่ครับนั้น <laughs> ดูต่อยบน ถ้ามันไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนใหม่นะ นี่ ก็จะเป็นท่าเดิมเดิมเดิมไหมลองไปเล่นของตัวเองก่อนแล้วค่อยมาเม้นบอกผมก็ได้ว่ามันเหมือนเดิมไหม อันเชิญต้อม ผมไม่รู้เหมือนของผมบั๊กอยู่คนเดียวหรือเปล่าไม่ชัวร์ อันนี้เอาข้างๆบ้าง อุ้ยอันนี้ไม่แหลก อันนี้ไม่แหลกเฮ้ย ถ้าไอ้ร่างเซียนน่ะแหลกนะ เดี๋ยวเรามาดูท่าสุดท้ายบ้าง นี่ ประมาณนี้ ได้เดี๋ยวเราไปดูตัวบั๊กตัวอื่นหรือ <coughs> ได้ไปดูตัวอื่นอีกสักนิดหนึ่งเดี๋ยวผมจะเอามาอีกสักตัวเดียวก็พอเดี๋ยวคลิปมันนานเกินไปไป มา ผมจำไม่ได้ว่ามันใช่คาคาชิตัวนี้ไหมลองต่อยก่อนถ้าใช่ก็เนี่ย อย่างเท่ อันเนี้ยผมบอกเลยว่ามันบั๊กเพราะว่ามันต้องคู่กับโอบิโตะนะถ้าไม่คู่กับโอบิโตะมันจะใช้ร่างนี้ไม่ได้ มันจะใช้ร่างนี้ไม่ได้ เดี๋ยวเรามาดูร่างดูซิว่ามันจะเป็นยังไง เหมือนกันเป๊ะเลยนี่หว่า ไหนดูข้างดิ เรียกหมาเรียกหมา ไหนลองดูบนดิ ฮะ ฮะเดี๋ยวอัญเชิญมาแค่นั้นจริงๆนะ โอ้มีแค่นี้ น่าจะมีแค่นี้แหละ อันนี้ไม่ค่อยมีอะไร อันนี้สายฟ้าปกติไหนเรามาดูท่าอันนี้ที่มันมีไหมผมก็ไม่รู้ผมยังไม่เคยดูเลย โอ้มากับโอบิโตะเหรอวะ เฮ้ยมีสองท่ามีสองท่า อีสามท่า สี่ท่า หลักๆมันจะไม่ค่อยมีอะไรเด่นไหม หรือมันต้องทำยังไง ปุ๊บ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  จุ๊บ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  โฮ้โห มันเรียกโอบิโตะมาเรื่อยๆเลยเว้ย เฮ้ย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 ท่านี้ไม่เคยท่านี้ไม่เคยลอง ท่านี้ไม่เคยลองน้องๆเดี๋ยวนะ หมูเมื่อกี้ท่าไม่เคยลอง มันยังไงวะ ผมงงกับท่านี้วะ อ๋อคือเรียกหมาออกมากัดเฉยๆใช่ไหม อ๋อไม่มีอะไร อ่ะแล้วเราไปดูโอบิโตะดูมันบั๊กไหมผมไม่รู้ น่าจะเหมือนเดิมไหม เออน่าจะเหมือนเดิมเดี๋ยว ไอ้ท่าเดิมท่าเดิมโอบิโตะท่าเดิม ไหนลองข้างดูสิ เหมือนเดิมเหมือนเดิมโอบิโตะไม่น่ามีอะไรเด่นๆละ น่าจะเอามาประสานกับไอ้ คาคาชิอย่างเดียวไปเดี๋ยวเราไปดูตัวบั๊กอีกตัวหนึ่งเอาจริงมันมีเยอะนะแต่ผมเอาแค่คร่าวๆมาให้ดูก่อน สักนิดสักหน่อย อันนี้ท่ามัน naruto เลย แต่ดูเขาเรียกอะไรมีความรุนแรงกว่านะ ประมาณนี้ประมาณนี้ ผมไปข้างยังวะยังเนาะ แต่ผมชอบท่าล่างนะเดี๋ยวดูท่าล่างเท่กว่าเยอะเลย มันเหมือนฉากไอ้แบบ เขาเรียกอะไรฉากการ์ตูน อย่างชอบอ่ะ ไหนมันมีท่าอะไรเหมือน naruto ไหม ผมอันนี้ก็ใช้คู่กับโอบิโตะ โอ้ เดี๋ยวเราไปดูตอน ล่างสุดยอดดีกว่า มันจะมีท่าเปลี่ยนไหม ดูว่ามันมีท่าเปลี่ยนไหมฮะ กดไม่โดนเหรอเมื่อกี้ ไหนดูล่างดิมีไหม โอ้ท่าเดียวกันอ๋อเอ้ยหรือมีท่าเดียววะ ไหนขอลองตัวบนดิ อ๋อท่าเดียวกันหมดเลย เออ รุนแรงอยู่เนี่ย ข้ามือชนกัน น่าจะประมาณนี้แหละ มีตัวบั๊กไม่กี่ตัว ได้มีตัวบั๊กเยอะ แต่ว่าท่าไม่ค่อยเยอะ แต่ผมชอบซาสึเกะที่มันเรียกงูออกมาได้นะ แต่เดี๋ยวค่อยเอามาให้ดูกันนะ อันนี้ผมบอกก่อนนะว่าไม่ใช่มอด อันนี้ไม่ใช่มอดนะฮะ ต้องเข้าใจนะ บางคนจะบอกว่าหุยพี่ผมอยากได้ เอามาแจกหน่อย มันไม่ใช่มอดนะฮะ ผมบอกก่อน <laughs> อ่ะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เรามาให้ดูตัวบั๊กของเกม ซึ่งผมเพิ่งเป็นได้ไม่นานนี้แหละบั๊กเนี้ย ตบต่อ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ช่วงนี้ก็เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วก็ดูแลสุขภาพกันดีๆนะครับ